พี่น้อง ผู้ใดสิไปกับสาวตุ้มก็เตรียมตัวไว้เด้อ ใส่เกิบใส่สูงใส่สิ้นใส่แพรไว้ สาวตุ้มสิไปเมืองนอกจัก 2-3 คืน <laughs> ไปเมืองนอกจัก 2-3 คืนก่อนพี่น้อง สาวตุ้มนะ แนวกินซื้อมาก็กินบ่ทัน จำเป็นต้องเอาไปนำ จะเป็นหยัง ไม่หยังมาฮอดคือสิบายบายไว้ <laughs> สวัสดีสุขสุข สุขสมอารมณ์หมาย สาววัตเย่หัวใจพลังบวก หัวใจสามหน่วยมาก โอ้ย หัวใจแบบใดวะ แบบใดวะ เฮ็ดบ่เป็น โอ้ย มือสาวตุ้มบ่สามัคคีกันเนาะ จังซี่เด้ โอ้ย จะเป็นยาก <laughs> สาวตุ้มสิไปเมืองนอก สุขสุข มาไปนำสาวตุ้มบ่ ความสิแต่งของ เหลือเวลาอยู่หน่อยหนึ่ง ก็ยังแวะมานะ 3 มื้อเด้อ สาวตุ้มบ่ได้ อาจสิบ่ได้แวะเด้อ เบิ่งคลิปเบิ่งไลฟ์ก็ได้ เมื่อวานอาทิตย์หน้า อาทิตย์ที่แล้วเฮ็ดงานเบิดอาทิตย์ มื้อเช้าเก็บของเกือบมันบ่ทัน สิไปแล้วนี่ เสื้อก็มีแต่ขนแมว เสื้อแขนยาวสาวตุ้มบ่เอาเสื้อแขนยาวใหญ่ไปนำ จักมันสิฮ้อนสิหนาว หนาวก็เสี่ยงดวง ฮ้อนก็ถอดเสื้อมัดเอว เพราะว่าคันเอาเสื้อตัวใหญ่ไปมันมัดเอวบ่ได้เนาะ ให้อิหยังมา ตุ๊กตา ตุ๊กตุน สาวตุ้มยังอ่านตุ๊กตาบ่เก่งอยู่ เขียนได้แม่เว้ย อ่านเป็นอย่างเดียวเลย สาวตุ้มตุ๊กตา สาวตุ้มอ่านบ่เก่งเด้ เอากระดาษ เอาอันนี้ ถูเอาขนแมวออกก่อน เพราะว่าสิไปขึ้นรถเมล์เลยเด้ รถเมล์สิออกอีก 10 นาทีนี่ สาวตุ้มขึ้นมาไลฟ์น้อยเดียว แจ้งข่าว เอาอันนี้ถูขนแมวออก มาแจ้งข่าวว่า ไปเมืองนอก สาวตุ้มอาจสิบ่ถนัดเข้ามาโสงสินะ เอ้ย เฮ็ดงานเบิดอาทิตย์ มีแต่แล่นกับแล่น คนมาแต่งงานเอาผัวเอาเมียอยู่โรงแรมเนาะ สาวตุ้มก็ต้องจัดห้องให้เขาเนาะ เขาลดให้สาวตุ้มปูบ่อนอนให้คู่บ่าวสาวแหม ให้แม่ฮ้างไปปูบ่อนอนแหม โอ๊ย ปากันกะอย่าเจ้าเลยเด้อ ว่าซั่นดอก เพราะว่าแถวบ้านสาวตุ้ม เขาเจ้าบ่ให้แม่ฮ้าง ปูบ่นอนให้ผู้สิเอาผัวเอาเมียเด้ มันใส่สาวตุ้มสาวตุ้มกะน้องหยาสวัสดีค่ะ น้องหยาก็สวัสดีพี่สุกด้วยเนาะ พี่สาวจ๋าว่าสันน้องหยาสาวตุ้มยังไม่ได้ไปชมอะไรให้น้องหยาเลยนะ พี่สาวตุ้มงานยุ่งยุ่งวันนี้พี่สาวตุ้มจะไปเมืองนอก <laughs> ไปเปลี่ยนอากาศไปเปลี่ยนอากาศสัก2-3 คืนเนาะ เพราะว่า ตอนที่เจ้านายเขาไม่อนุมัติให้สาวตุ้มไปประเทศกรีกเนาะ สาวตุ้มก็เสียเส้น ก็เลยขอ holiday ใหม่อีกรอบนึง ทีนี้บอกก่อนล่วงหน้า1 เดือน ก่อนหน้านั้นก็บอกก่อนล่วงหน้า1 เดือน หัวหน้าอนุมัติแล้ว แต่ว่า เจ้านายไม่อนุมัติเนาะสาวตุ้มเอาอันนี้ สาวตุ้มเอาอันนี้มาขูดเอาขนแมวออก ก็เลยไลฟ์ไปด้วยเด้อขอประทานอภัย สาวตุ้มฟ้าว แบบอย่างฟ้าวเนาะ เหลือเวลาไม่เยอะ มานั่งแป๊บหนึ่งนะคะ น้องหยาบอกดีแท้ ดีอะไรดีไปเมืองนอกนะบอกน้องหยาโอ้ยพี่สาวตุ้มทำงานหนักหนักหนัก ทีนี้น่ะ มันไม่ได้พักผ่อนเนาะ มันทำงานหนักสะสม ทีนี้มันก็เจ็บหลังเจ็บไหล่เจ็บไปหมด ตื่นขึ้นมาก็ บ้านหลังเดิมเก้าอี้ตัวเดิมโซฟาตัวเดิม เตียงนอนอันเดิมส้วมอันเดิมห้องน้ำอันเดิมมันก็เบื่อหน่ายเนาะมิน่าฝรั่งเขาถึงได้ไปพักร้อนเมืองนอกเมืองนอกไปตรงนู้นตรงนี้เนาะแม้ว่าเราจะไป เปลี่ยนที่เปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยมันก็ช่วยได้เนาะพี่สาวตุ้มก็เลย จะไปกลับไทยหรือพี่ตุ้มเจเจสวัสดีค่ะเจเจนะคะ อยากกลับอยู่แล้วไทย เจเจนี่เป็นผู้ใดเนาะ เจเจบอกพี่สาวตุ้มด้วยพี่สาวตุ้มเราเป็นอะไรกันหรือยังพี่สาวตุ้มไม่ได้กลับเมืองไทยหรอกน้องจ๋า พี่สาวตุ้มจะไปฝรั่งเศสใกล้ๆนี่เอง <laughs> ถ้าเป็นบ้านเราก็อุบลโคราชไปสิเนาะ พี่สาวตุ้มจะไปฝรั่งเศสนะคะ ไปเติมพลังไปใช่แล้วน้องหยาไปเติมพลังไปพักผ่อนไปเปลี่ยนอากาศไปเปลี่ยนอาหารไม่ต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็มาเข้าส้วม อันเดียวมา อาบน้ำอ่างเดียวเดิมๆเนาะ อัน นี่ยังน้องนิกค่ะอ๋อน้องนิกอังกฤษบ่อีหลานั่งค่ำ เป็นช่องน้อยบ่นี่เจเจไปคอมเมนต์ไปให้เอื่อยในเด้อหน้าให้เธอเอื่อยลืมเนาะเพราะว่าเอื่อยสิบ่อยู่เฮือน2-3 มื้อ เสื้ออยู่ดอกอย่าเว้านาจริง <laughs> ย่านบ่เสื้อ ย่านก้นบ่เสื้อ สาวตุ่มท่าครีมไปนำบานี้ซื้อหมักใหม่มาเต็มหนึ่งกินกับบ่ท่าน ก็ต้อง เอาไปนำเพราะว่าเสียดาย สาวตุ่มปาดบักม่วงใส่ Tupperware แล้วปาดแตงไทยใส่ Tupperware แล้ว กล้วยสองสามหน่วย คันบ่อยู่นี่เธอก็สิเน่าเนาะ ก็สิเสียดายเธอเนาะ ก็สิเอาไปกินเทิงรถไฟไปนำ ว่าแล้วก็แต่งใส่กระเป๋าก่อน ขอโทษขออภัยเด้อ บอกไปนำ สัวไปพร้อมเนาะ เออ นี่เด้ แนวสาวตุ้มปาด ส่วนอันนี้สตรอเบอรี่เชอร์รี่เนาะ กะล้างแล้ว สวัสดีครับ โตเต โตเต สวัสดีค่ะ พี่สาวตุ้มกำลังเก็บข้าวเก็บของสิไปเมืองนอกเนาะ ก็เลยยากแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็ขึ้นไลฟ์เนาะ แจ้งข่าวเล่าแจ้งว่า 3-4 มื้อหาสาวตุ้มบ่ได้ไปหาผู้ใด อยู่ช่องใดกะอย่าสะฟ้าว่ากะกันเนาะ สามอย่างผลไม้ใส่ถุงหิ้วไป พี่โตเตจ้า ว่าซั่นนะคะ น้องหยา สวัสดีครับเพื่อนๆ ว่าซั่น โตเตว่านะคะ บอกไปนำโสไปพร้อม สาวตุ้มกะแล่นเก็บหมากไม้หมากไหลใส่กระเป๋าเนาะ เพราะว่าคันเอาไว้เธอก็สิเน่าสินุ่มเนาะ โอ๊ย แตกจ่อย เอาไปด้วยเสียดาย เพราะว่ามันอยู่บ้าน 4 วันไม่มีใครกินนี่ ดูสิ บินวันไหนครับ อุ้ย พี่สาวตุ้มขึ้นรถไฟ โตเต ไม่ได้บินค่ะ กล้วยนี่คันเอาไว้ 5 มื้อเธอก็สิเน่าเนาะ ส่วนอะโวคาโดนี่ก็สองหน่วยนี่ก็สุกจนเละล่ะ สาวตุ้มต้องเอาไปด้วยเนาะ เอาเธอใส่ถุงไปด้วยแล้วก็ไปนั่งกินอยู่เทิงรถไฟเนาะ เสียดาย ส่วนมีดนี่ก็สิห่อไปนำ เพื่อเอาไปปาดบักไม้ ว่าแล้วก็หากระดาษก่อน มันบ่มีคนกินเด้ คันเอาไว้ก็เน่าถิ่ม เสียดาย ซื้อเป็นเงินเป็นคำเนาะ นะคะ โตเต พี่สาวตุ้มสิไปฝรั่งเศสเนาะ จากสวิตเซอร์แลนด์ไปฝรั่งเศส หม่องพี่สาวตุ้มสิไปนี่ก็ 5 ชั่วโมงนะคะ โตเตก็สวัสดีน้องหยาด้วยนะคะ สาวตุ้มก็สิเอามีดไปนำ เอามีดใส่ในถุงก่อน อย่ามันปาดขา มาเธอถุงตำขาเนาะ ก็เลยมาเว้าคราวหนึ่งคราวเดียวนี่แหละ แจ้งข่าวเล่าแจ้ง ถ้าสาวตุ้มยังไม่ได้ไปเยี่ยมใครเนาะ ก็รอในเด้อ สาวตุ้มบ่อยู่บ้าน แล้วอาทิตย์บ่หันก็บ่ค่อยได้ไปเยี่ยมไผ เพราะว่าสาวตุ้มเฮ็ดงานเนาะ เขาเจ้ามาเอาผัวเอาเมียอยู่โรงแรม ทั้งงาน นี่เด้ ถุงกับข้าวสาวตุ้ม ทั้งเขาเจ้าประชุมอันนี้อันนั้นเนาะ สาวตุ้มก็เลยบ่มีเวลาไปยามหมู่ แล่นทำงาน บาดนี้ก็สิไปเมืองนอก พักผ่อนตากอากาศ ขนมหม้อแกงยายเทพ สาวตุ้มมาตะเนี่ย สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดียายเทพค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ จัดกระเป๋านำพร้อม ขนมหม้อแกงยายเทพนะคะ ผู้ใดแน่กับผู้ใดแน่ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ้ม บ้านตำแยเด้อนะคะยายเทพกับวันน้องยาสวัสดีจ้าประสัน มัดผมส่งเอาเจาะไว้เห็นบ่ เรียนเขาสนกันอยู่ว่ามันง่ว มานี่ก็สิเอามูลี่ลงเด้ย่านแดดเขามาตีโซฟาเนาะ มัดไปผมนะคะหนุ่มหนามอนสวัสดีค่ะหนุ่มหนามอนสาวตุ้มหลดเก็บกระเป๋าอยู่กับขึ้นหอดตั้งแต่สำลีเม็ดใน <laughs> โต๊ะเต้สวัสดีจ้าจากขนมหม้อแกงยายเทพเนาะสวัสดีทุกท่านเด้อหนุ่มหนามอนวางนะคะ ขอบคุณหัวใจผูกโบของโตเตเด้อนะคะ บินวันไหนวะสันบินมือนี่ละ <laughs> ขึ้นรถไฟไปสารคามฝนตกครับเอ้าติ มื้อนี้อันสวิตเซอร์แลนด์มีแดด แต่ว่าก็แดดบ่แห้งดอก แต่ว่าสาวตุ่มก็สิใส่เสื้อแขนยาวบางๆ กันหนาวเนาะ ผมกำลังสิเลิกงานครับ โอ้ยคือดีแท้สาวตุ่มเมื่อวานเลิกงานค่ำมืดตื่นตา มาเก็บกระเป๋ามาเช้านี่ตัว เพราะว่ามันบ่มีเวลาเก็บ <laughs> ดีแต่ว่าอันรถไฟมันสิออกอัน สิไปขึ้นรถเมล์หน้าบ้านนี่บ่าย2 โมงกับ15 นาที ขนมหม้อแกงยายเทพกับสวัสดีหนุ่มหนามนนะคะบาวโหมด นัดกินเข่าวครับ บาวโหมด ผู้ใดบาวโหมด มาเด้อเอาบุญบังไอ้ยสาวตุ่มบ่มักบุญบังไฟแม่ยายเทพ โตเต้พว่าหนุ่มหนามนสวัสดีครับสาวตุ่มบ่มักบุญบังไฟ เพราะว่า สาวตุ่มว่ามันหนึ่งมันเสียงดังสองมันเหม็นคิ้วอัน ขี้บังไฟนะ สิไปยามพี่น้อง YouTube ประสันอ๋อมาดีแท้มวนกระดอกบอสาวตุ่มบ่มักขี้เหล้าบัดที่นี่เพิ่นก็เอาสกปรกเอาขี้ตมขี้จืนมาทาบัดเพิ่นก็ เอาเฮ็ดป้ายเฮ็ดอีหยังเฮ็ดค่อยเสียขลาดออกมาสาวตุ่มบ่มักสาวตุ่ม แล้วก็ว่าบั้งไฟบ่ขึ้นเอาคนลงตมอีหยังสินะสาวตุ่มก็เลยบ่มักแกเทศมานี่ จักบ่มัก <laughs> ม่วนกับผู้ม่วนผู้มักกับม่วนผู้บ่มักกับบ่ม่วนบ่ได้เล่นนำบ่ได้เล่นกับบ่มักยายเทพสาวตุ่มน่ะ นะคะ บ่ได้เล่นกับบ่มักเป็นทรงบ่มักเป็นรูปบ่มัก บ่ได้เล่นนำเข้าเจ้าดอกว่าซั่นอ้อยบ่ได้เล่นกะหังว่า แต่ว่าสาวตุ่มกับบ่มักคือเก่า เอาเกิดใส่ถุงก่อน ให้บ้านมักมวน เอาเดี๋ยวสิไลฟ์สดอยู่กับบ้านนอนจังสิได้ไลฟ์สดเออ สาวตุ่มคันไปคันอยู่ฝรั่งเศสแล้วสาวตุ่มก็อาจสิบ่มี คลื่นเด้อหนุ่มหนามน สาวตุ่มก็สิ บ่ได้เข้าไปยามไผคือบอกหั่นล่ะ โอ้ยจัดบ่แล้วจักเทื่อกระเป๋าเพิ่นก็ได้ไปนำ3 มื้อของเต็มกระเป๋าจะเป็นหยังแน่ น้อยหนึงเกิบแตะน้อยหนึงเกิบบ่แตะ ขอประทานโทษย่างไปย่างมาเพราะว่าสาวตุ่มเก็บของนำพร้อม แต่ว่าก็อยากไล่เนาะก็เลยไล่นำพร้อมเก็บของไปนำ ของใส่ของจ่ายนี่ล่ะมันเป็นหยังดอกเรื่องของเรื่อง นะคะพี่น้อง YouTube พยายามกันดีแล้วเนาะได้พยายามกันสาวตุ่มบ่ได้พยายามไผดอกนุ่มหนามน อยู่ใกล้กันก็ได้พยายามอยู่แล้ว อันนี้ตั้งแต่เวลาสิพักผ่อนยังบ่มีเลย อัดกระเป๋าเลยบาด ลืมอะไรก็ลืมแต่อย่าลืมหมากระตัง อย่าลืมการ์ดว่ะ ไล่ข้าวเดียว สิบอกลับมาอีกติคือเอาไปหลายแต่เอ้า กระส่งในหกโต เสือสไนบ่ใส่ <laughs> กระเส้นผู้สบู่ลิปสติกทาปากเนี่ยบ่เอาติครีมบ่เอาติ เสื้อบ่เอาติเสื้อแขนยาวกับเครื่องกระเป๋าเหรอฮะเธอมันหนาว อันยายถ้วยเทพประกวาสวัสดีจ้าสุขว่าสั่น ก็เอาไปใส่เห็นพ่อตัวนอนบริซักไหม เกิบแตะก็เอาถ้าเธอมันแดดดีก็สิได้ใส่เกิบแตะ ถ้าเธอมันบ่แดดดีก็ใส่เกิบผ้าใบ ก็เอาสินเหียนไปนั่งให้มันแดดเนาะ ยายเทพสวัสดีครับผมมาสั่นนะคะ ถ้าเธอมันแดดก็ใส่สินเหียน คันมันบ่แดดก็บ่ใส่สินเหียน ก็ต้องใส่เสื้อแขนยาว งอกเบิ่งเวลานำเด็กบ่ภาษาตุ <laughs> อันตกรถเที่ยวนี้ก็แปลว่าตกรถไฟเนาะ เอากระดาษทิชชู่ทิชชอก่อน เก็บของหน้าที่สุดท้ายนี่เว้ย ตานายที่หยัง สาวตุ่มเป็นคน สัมภาระเยอะก็ กระดาษทิชชู่ไปนำมาเทือนได้ใส่เนาะ นะคะยายเทพสวัสดีครับผมมาสั่นจากซุกซุกเนาะเปิดกระวายาไปยาไปลูกโป่งล้างมือ สิไปไซก่อนเนาะสิไปฝรั่งเศสยายเทพ สาวตุ่มสิไปประเทศฝรั่งเศสเปลี่ยนอากาศนิดหน่อย จัก4-5 มื้อเพราะว่าสาวตุ่มทำงานหลาย มันเมื่อยมันทำงานหลายตื่นขึ้นมากับบรรยากาศเดิมๆ ตื่นขึ้นมากับจับโทรศัพท์จับ YouTube กับบ่ไปไสบ้านกับบ่ตีงก็อยู่แต่กระหม่อง ก็บ่ไปบ่มาบ่มาบ่ไปยุ่งเสีย เวลาสิพักผ่อนก็บ่มี น้อยหนึงก็ว่าผู้นั้นไล่น้อยหนึงก็ว่าไปเบิ่งคลิปให้เขาเขาก็มาเบิ่งให้เฮาเฮาก็ต้องไปเบิ่งให้เขาเนาะ มันก็เลยเป็นลักษณะแบบนั้น สาวตุ่มก็เลย ถือโอกาสไปหา นอนต่างถิ่นจัก 2-3 คืนเนาะ นะคะ ก็เลยก่อนสิไปก็ไลฟ์สดนิดหน่อยอ๋อดีแท้อ่ะมันต้องพักผ่อนตัวยายเทพมันต้องไปมีเวลานิดหน่อยบัดที่นี่ถ้าสาวตุ้มไปจั่งซั้นก็ อาจสิบ่มี เพราะว่าสาวตุ้ม Wi-Fi บ่ได้ครอบคลุมทั่วยุโรปเนาะแค่เฉพาะประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อเป็นตัดการค่าใช้จ่าย ถ้าอยู่โรงแรมมันก็สิมีอยู่ล่ะ Wi-Fi แต่ว่าเวลาสาวตุ้มออกไปย่างไปหยังสิก็ การไลฟ์การหยังก็อาจสิบ่มีก็อาจสิบ่ได้ไปหาไผแน่จังซี่เนาะ นะคะขอบคุณหัวใจโตเตเด้อ นั่นล่ะก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ต้องไปพักผ่อนนิดหน่อย <laughs> ไป3 คืนหนึ่งดอกนะคะแฮงเป็นเทเลอร์ทาล่าเบิงทางดีๆเด้อเอ้ยสาวตุ้มกับบ่ปานทุนดอกห้าเว้าหลายยางเก่งกับตำรถแท็กซี่ล่ะรถดำก็บ่ไปตำ <laughs> เอ้ยบาคักเนาะเพอเวอร์พีเว่ เราบ่ใส่ได้สิมัดแอวเอา บ่ตำดอกขอบคุณหลายๆที่เตือน ได้เทพกายหัวใจอันเมื่อวานนี่เมื่อวาน อันหนุ่มเมืองสาเกตเนาะเพิ่นก็อยู่จังซี่ล่ะโคโยโคโยอยู่สิแม่นเพิ่นเฮ็ดเวียกนำแล้วเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งได้จังซี่นะสาวตุ้มว่า สาวตุ้มแล้วว่าห้วยซะมาปานกบสิกินเบ็ดแทบสนานถือเจ้าของ <laughs> มาสร้างว่าแท้ยายเทพว่าเนาะ ซุกๆเพิ่นก็ให้อะไรอะเนี่ยมาอะไรอะ อะไรอะ นกอะไรอะนกเพนกวินบ่ ให้ดอกไม้นอนหลับมาพร้อมขอบคุณหลายๆ7 ล้านดวงใจเนาะ สาวตุ่มกับแวบมาข้าวเดียวนี่แหละอีก5 นาทีอีก4 นาที กสิอำลาผ้าจากสีฝ่าวเล่นไปป้ายรถเมล์ ถือลากกระเป๋าแล้วก็ถือถุงหมักใหม่ก่อนสิไปนี่ก็สิไปเอามูลีลง เพราะว่าแดดสิเขามาเผาเฮือนส่วนต้นไม้นี่ก็สิจงให้เธอ ถือแดดน้อยนึงต้นไม้สาวตุ่มก็ แม่ไม่อยู่บ้าน3 วัน 4 วันเด้อลูกหลา ดูแลตัวเองนะจ๊ะรดน้ำไว้แล้วด้วย เนาะ ไว้เธอใส่แดดใส่ง่ายก่อน จังสิล่ะพี่น้องสิไปใส่กะยากมันกกไม้กกไหลบาดนี้แห้งสิเอาแมวมาเลี้ยงแห้งสิยาก สร้างมันเถาะข้านคืดว่าสันได้เทศว่า บ่แม่นหยังดอก บ้านหลง บ่ต้องมาเยี่ยมก็ได้เด้อครับผมเบื่อพี่อ้าว <laughs> มาสร้างว่าแท้โตเต คือมาสิเบื่อสาวตุ้มไว้แท้ สิไปนั่งให้อยู่ป้ายรถเมล์โอ้ยบ่ให้ดอกสาวตุ้มนะ คันคนหายสาวตุ้มจังให้คันหลงทางสาวตุ้มบ่ให้ ขอแต่มีเงินแล้วก็ มีหม่องนอน ไห้บ่เป็นดอกแนวสั่น นะคะ ตอนนี้14 10 บ่าย 2 โมง 7 นาที 8 9 10 11โอ้สาวตุ้มกะสิ อำลาพาจากพี่น้องเด้ สิไปป้ายรถเมล์ล่ะ มันสิบ่ทันรถเมล์เนาะ พ้อกันใหม่หามีโอกาสสาวตุ้มกะสิไลฟ์สดจากประเทศฝรั่งเศสเนาะ ถ้าบ่มีโอกาสก็รอชมคลิปนะสำหรับใครที่เข้ามาชมไลฟ์แล้วก็ชมคลิปสาวตุ้มกลับมาแล้วจะรีบเร่งมือ ไปเยี่ยมชมเนาะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับไลฟ์นี้สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้วสาวตุ้มจะไปเมืองนอกแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ